ท่านที่เกิดในวันอังคารในสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะ ตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่8นะคะ ดวงชะตาของท่านจะดีต่อเนื่องไหมนะ เพราะสัปดาห์ที่แล้วการงานท่านดีมากนะคะ ท่านที่เกิดในวันอังคารนะ ถือว่าโอเคนะคะ สัปดาห์แรกของเดือนนะคะ ก็ยัง ดีต่อเนื่องนะคะ การงานมั่นคง งานดีรักดีนะคะสำหรับหนุ่มสาวที่คบกันแล้วนะ จะมีโอกาสได้แต่งงานชีวิตก้าวสู่ความสำเร็จ หรือในทางกลับกันนะคะ อาจจะได้ต่อเติมบ้านให้สวยงามกว่าเดิม หรืออาจจะมีงานเลี้ยงที่บ้านนั่นเองให้ระวังอารมณ์นะ รู้สึกว่าจะขี้หงุดหงิด นะคะ ช่วงนี้นะให้ระวัง เงินรั่วนะคะ เพราะอาจจะต้องมีใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านช่องเรานั่นแหละนะคะ หรือไม่ก็อาจจะได้ ช่วยแฟน แก้ปัญหาบางอย่างนะคะ การเงินมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ ช่วงวันที่8นะ ท่านมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะโอ้ย นะคะ ก้อนใหญ่มากนะคะเนี่ยนะ งานเยอะงานเข้าอีกแล้ว งานด่วนอีกแล้วค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ มีงานเสริมนะคะ แต่บางครั้งคนวันอังคารนี้ก็อารมณ์สองขั้วเหมือนกันนะ บางทีก็อยากนอนพักเฉยๆอ่ะเป็นบางอารมณ์เช่นกันนะคะ ลูกหลานบริวารนะคะ ดีมากขยันนะคะ ได้รับเกียรติจากการทำงาน หรือไม่ก็เขาอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ เพื่อไปสัมมนาอาจจะห่างกับ คุณสักพักนะสำหรับคนที่มีลูกมีหลานแล้ว หรือว่าบริวารนะคะ ตำแหน่งบ้านเจ้าที่นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณฝันแปลกๆนะคะ ท่านอาจจะมาเข้าฝันตักเตือนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่า ท่านอาจจะมีฝันแปลกๆไหมสังเกตตัวเองก็แล้วกันนะคะตำแหน่งบ้านนะ รู้สึกว่าคนที่มีคู่จะหันหลังคุยกันนะคะเนี่ยนะคะ ต้องห่างกันเพราะงาน เพราะตำแหน่งแฟนงานเยอะมากนะคะ หรือคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาให้เลือกมากมายนะคะ แต่ว่าคนโสด หนุ่มสาวช่วงนี้รู้สึกหล่อเลือกได้สวยเลือกได้นะ รู้สึก ใครเข้ามาก็ไม่ถูกใจเอาเสียเลยนะคะ จริงหรือเปล่านะ จริงไหมนะคะ วันที่3ที่4นะคะ ให้ระวังเงินรั่วนะคะ เพราะการใช้จ่าย หรือไม่ก็ ตำแหน่งเพื่อนฝูงหรือว่าคนใกล้ตัวนะคะ คนที่คุณรักเขาอาจจะห่างคุณไปสักพักนะช่วงนี้เหมือนเขาปลีกวิเวกอยากไปปฏิบัติธรรมหรืออาจจะไปพักสมองสักพักคนเดียว เงียบๆอะไรอย่างนี้นะคะ วันที่6จะได้งานเพิ่มแน่นอนนะคะ งานเร่งด่วนนะคะ วันที่7ที่8ให้ระวังความคิดนะ จะฟุ้งซ่านนิดหนึ่งนะคะ ส่วน วันที่6กับวันที่7ให้ระวังความคิดนะคะ ส่วนวันที่8นะ วันที่8จะได้เงินก้อนใหญ่อะทุกคน คนวันอังคารโชคดีต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ งานเด่นเงินดีนะคะ ได้เงินก้อนนะคะ แต่ให้ระวังอารมณ์แค่นั้นเองนะคะ สำหรับคนที่คบหากันมานานมีโอกาสได้แต่งงานคนที่มีคู่แล้วจะหันหลังคุยกันนะคะคนโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะเลยทางสายงานนะคะแต่ รู้สึกว่าไม่ถูกใจเอาเสียเลยนะคะเอาแต่ใจนิดนึงนะคะคนโสดหนุ่มสาวช่วงนี้รู้สึกจะช่างเลือกนะคะ เลือกเยอะแต่งานเยอะนะคะสำหรับ คนวันอังคารนะคะก็ยังงานเยอะต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเอาเป็นว่าขอให้คุณวันอังคารนะคะ งานดีเงินดีอย่างที่ไพ่บอกนะคะแม่หมอดาวขอ แสดงความยินดีด้วยนะคะขอให้ไพ่แม่นยำนะเพราะว่าตำแหน่งวันที่8นะคะคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ มีความสุขระดับหนึ่งแต่ว่าให้ระวังอารมณ์ตัวเองหงุดหงิดหรืออาจจะแบบ เป็นบางอารมณ์อ่ะมันจะมาแวบๆนะคนวันอังคารเนี่ยบางทีก็อยากเบื่อเบื่ออยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะหนีไปปฏิบัติธรรมคนเดียวอยากจะ ไปแสวงหาความสุขคนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะสองขั้วนะท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้อารมณ์จะแบบ ศิลปินนิดนึงนะจ๊ะ ขอให้ งานเด่นเงินดีอย่างที่ไพ่บอกนะจ๊ะท่านที่เกิดวันอังคารนะขอให้โชคดีนะคะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะขอให้มีความสุขนะท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ